ที่พักใจ บทที่หนึ่ง เสน่ห์ปลายจวัก เตชินียิ้มแป้นมาแต่ไกล ทำให้มารดาที่นั่งบนเก้าอี้โยกริมระเบียงบ้าน ถึงกับส่ายหัวเบาๆ มีไม่กี่เรื่องที่ทำให้ลูกสาวของตนยิ้มกว้างได้ขนาดนี้ หนึ่ง เรื่องกิน สอง เรื่องเงิน สาม เรื่องเที่ยว และถ้าให้เดา นางคาดว่าวันนี้คงจะเป็นเรื่องเงินอย่างแน่นอน ท่าทางอารมณ์ดีเชียวนะ ติยากระเซ้าลูกสาว แม่คนหน้าใสยิ้มหวาน พร้อมกับนั่งลงบนเก้าอี้ข้างกัน คนที่มาเช่าเขาตกลงเช่าใช่ไหม ถึงหน้าบานกลับมาแบบนี้ ใช่จ้ะ ไม่เรื่องมากเลยนะแม่ แถมยังผูกปิ่นโตเป็นรายเดือนกับเราด้วย ติยาเลิกคิ้วขึ้น มองลูกสาวอย่างนึกทึ่ง แม่สาลิกาลิ้นทองไปกล่อมผู้เช่าแบบไหน ถึงได้ยอมเช่าบ้านรายเดือนในราคาแสนแพง แถมยังผูกปิ่นโตเสียด้วย ไปพูดกับเขาอีท่าไหนล่ะ ถึงได้ยอมเช่าบ้าน แม่ว่ามันไม่แพงไปหน่อยหรอ คนเป็นลูกที่กำลังหยิบเงินออกมานับชะงัก สบตามารดาก่อนยิ้มให้ ไม่หรอกแม่ บ้านเรามีหลายห้อง แถมอุปกรณ์อีกครบครัน พื้นที่ใช้สอยรอบๆก็กว้าง ราคาแค่นี้ถือว่าถูกไปด้วยซ้ำนะ ติยาหลุบตามองปลายนิ้วเรียวของบุตรสาว ที่กำลังดีดเงินใบละพันนับพลางส่ายหน้า ก่อนเปรยออกมาราวขบขัน นี่ถ้าย่ารู้ว่าหลานสาวสุดที่รัก เอาบ้านที่ยกให้เป็นเรือนหอไปให้เขาเช่า คงเป็นฟืนเป็นไฟแน่ๆ เตชินีนับเสร็จพอดี จึงเงยหน้าส่งยิ้ม แต่หนูว่าย่าต้องเข้าใจ หนูว่าหนูคิดถูกนะ เพราะถ้ารอให้แต่งงานก่อน ชาตินี้หนูก็ไม่รู้ว่า เนื้อคู่หนูจะมาหรือเปล่า ถ้ามาจะมาตอนไหน เพราะงั้นระหว่างรอเนื้อคู่ หนูสู้เอาบ้านไปให้เขาเช่า หารายได้เพิ่มอีกทางไม่ดีกว่าหรอแม่ พูดจบ แม่สาวอวบจอมงก ก็ยัดเงินส่วนหนึ่งใส่กระเป๋า อีกส่วนหนึ่งส่งให้มารดา พร้อมรอยยิ้มแป้น จนดวงตาที่กลมโตหยิบหยีลง อะไร เอามาให้แม่ทำไม คนเป็นแม่นิ่วหน้า มองเงินในมือเล็กสลับใบหน้าของลูกสาว หนูให้แม่กับพ่อ ติยาถอนหายใจแผ่วเบา ก่อนจะยิ้มให้ลูกสาวด้วยความตื้นตันใจ หนูเก็บเอาไว้เถอะลูก เก็บเอาไว้ใช้คราวจำเป็น เตชินีขมวดคิ้วน้อยๆของหล่อน ก่อนเอ่ยแย้ง นี่ไง เงินที่หนูจะเก็บเอาไว้ แต่ส่วนนี้หนูแบ่งให้แม่ รับไปเถอะนะแม่นะ หญิงสาวยัดเยียดเงินจำนวนหนึ่งใส่มือมารดา ทำให้นางจำต้องรับเอาไว้ เพราะหากไม่รับ แม่ลูกสาวตัวอวบที่แสนจะร่าเริงคนนี้ อาจจะเสียน้ำตา เพราะความน้อยใจก็เป็นได้ เอาล่ะเอาล่ะ แม่รับเอาไว้ก็ได้ นางยิ้มให้ลูกสาว ก่อนจะอวยพรให้คนที่ยิ้มแป้น พนมมือรับพรวิเศษจากมารดา เย็นนั้น เตชินีทำกับข้าวเสร็จก็ก้าวออกจากครัว ร่างอวบก้าวไปหยุดที่ระเบียง มองเห็นมารดากำลังรดน้ำแปลงผัก มารดาของหล่อนเป็นแม่บ้าน ส่วนบิดาเป็นนายธนาคาร ชีวิตครอบครัวของหล่อนจึงมีความเป็นอยู่ที่ไม่ขัดสน เมื่อต้องลาออกจากงาน แม้ว่าอีกไม่นาน บิดาจะเกษียณอายุแล้วก็ตามที เพราะท่านเป็นคนที่ประหยัด รู้คุณค่าของเงินเป็นที่หนึ่ง ส่วนมารดาของหล่อน แม้จะเป็นเพียงแม่บ้าน แต่ท่านไม่เคยอยู่เฉย มักจะทำขนมไปฝากขายตามร้านในเมืองเสมอ ทำให้มีรายได้เพิ่มมาอีกทางหนึ่ง จนเก็บได้เป็นกอบเป็นกำ ทั้งพ่อและแม่จึงมีเงินเก็บมากพอสำหรับวัยเกษียณของท่าน หญิงสาวหันไปมองในครัวอีกครั้งพลางมุ่นคิ้ว ผู้เช่าบ้านของหล่อน บอกว่าให้เอาอาหารไปให้วันพรุ่งนี้ แต่ว่าค่ำนี้ล่ะ เขาจะกินอะไร หญิงสาวขบคิดเพียงครู่เดียว จึงตัดสินใจกลับเข้าไปในครัว พร้อมกับทำอาหารง่ายๆสองอย่าง และผลไม้เป็นของว่าง แล้วคดข้าวใส่ปิ่นโตหิ้วออกจากครัว ตรงไปยังรถมอเตอร์ไซค์ที่จอดทิ้งไว้ในโรงจอดรถ แม่ เดี๋ยวหนูมานะ ติยาไม่ทันได้เอ่ยถาม แม่สาวอวบกับเจ้าสองล้อคู่กาย ก็แล่นพ้นรั้วออกไปแล้ว จึงได้แต่ส่ายหน้าเบาๆ แล้วหันกลับไปรดน้ำต่อ ประตูรั้วบ้านย่าปิดแล้ว ทำให้เตชินีต้องจอดรถที่หน้าบ้าน หญิงสาวชะเง้อมองเข้าไป เห็นรถเก๋งคันใหญ่ ย้ายไปจอดอยู่ในโรงจอดรถเรียบร้อย จึงขยับไปกดกริ่งด้านข้าง ติ้งนอง ติ้งนอง เสียงกริ่งดังติดกันสองครั้ง ทำให้คนใส่กางเกงขายาวตัวเดียว ที่กำลังใช้ผ้าขนหนูเช็ดผมหลังอาบน้ำเสร็จ ก้าวไปหยุดที่ริมหน้าต่าง ดวงตาสีเข้มหรี่มองไปที่รั้ว พอเห็นว่าเป็นใคร ชายหนุ่มก็ถอนหายใจ แล้วก้าวไปที่ตู้เสื้อผ้า คว้าเสื้อยืดมาสวม เตชินีขบริมฝีปากเบาๆ เมื่อพวัตก้าวตรงมาที่หล่อน พอประตูเปิดออก คนตัวอวบก็ส่งปิ่นโตให้กับเขาทันที อะไร ข้าวเย็นนี้ค่ะ ชายหนุ่มคลายปมคิ้วที่ขมวดออกแล้วเอ่ย ขอบคุณ คุณคิดรวมไปกับพรุ่งนี้เลยนะ หญิงสาวส่ายหน้าเบาๆ มีรอยยิ้มแต้มบนริมฝีปากสีอ่อน ไม่เป็นไร ถือว่าเป็นอภินันทนาการจากฉันก็แล้วกัน เออ ฉันทำกับข้าวมาสองอย่าง แบบที่คุณบอกเอาไว้ ลองกินดูแล้วกันนะ มีตรงไหนต้องปรับก็บอก ฉันจะได้ทำได้ถูกใจคุณ แค่นี้แหละ ฉันกลับละ ขอบคุณนะต้อยติ่ง หญิงสาวชะงักเล็กน้อย เมื่อชายหนุ่มเอ่ยออกมาเช่นนั้น ก่อนจะยิ้มให้เขาแล้วขับรถกลับ ภวัตยกปิ่นโตเถาน้อยขึ้น เขายิ้มนิดๆ ยามหลุบตาลงมองลวดลายคิตตี้บนปิ่นโต แล้วตวัดสายตาเพ่งไปยังไฟท้ายจากรถมอเตอร์ไซค์ของเตชินี บอกตนเองว่า หล่อนมีน้ำใจดีเหมือนกัน ร่างสูงหิ้วปิ่นโตมาวางลงบนโต๊ะหน้าทีวี มือเรียวยาวปลดล็อก แล้วเปิดฝาออก ต้มยำกุ้งน้ำใสไร้หัว ปอกเปลือกเรียบร้อย ใส่เห็ดฟางขนาดพอเหมาะมาด้วย สีสันน่ากินจนเขาอดกลืนน้ำลายไม่ได้ ก่อนจะดึงปิ่นโตออกมาวางเรียงกัน เขากวาดตามองกับข้าวด้วยสายตาพอใจ นอกจากต้มยำกุ้งแล้ว เตชินียังทำไข่เจียวหมูสับให้เขา อีกปิ่นโตคือผลไม้อีกสองอย่าง กลิ่นหอมโชยยั่วให้น้ำลายของชายหนุ่มสอออกมา เขาหยิบปิ่นโตข้าวมาวางเรียง แล้วผุดลุกเข้าครัว ก่อนกลับออกมาพร้อมช้อนส้อมและน้ำดื่ม เพียงคำแรกที่สัมผัสลิ้น ความกลมกล่อมก็ซ่านซึมสู่ต่อมรับรส ทำให้อารมณ์ของเขาดีขึ้นทันที ต้มยำน้ำใสของหล่อนมีรสเปรี้ยวนำ เค็มตาม และอมหวานนิดๆจากมะเขือเทศ ริมฝีปากได้รูปแย้มยิ้ม นึกขอบคุณเตชินี หากเขาจะบอกว่าหล่อนคือแม่ครัวหัวป่าก็คงไม่ผิดนัก เพราะรสมือของหญิงสาวสามารถเปิดร้านอาหารได้สบาย ไข่เจียวก็กรอบนอกนุ่มใน เคี้ยวทีหนึ่งได้อารมณ์ประหนึ่งขึ้นสวรรค์ เจ้าของใบหน้าคมเข้ม พยักหน้าอย่างพึงพอใจในรสชาติของอาหารมื้อค่ำ บอกตัวเองว่า ต่อจากนี้เขาก็วางใจได้กับเรื่องอาหารไปหนึ่งอย่าง ไม่ต้องกลัวว่าจะอดอยากปากแห้ง หรืออาหารรสชาติไม่ถูกลิ้น สรุปสำหรับเขาแล้ว เสน่ห์ปลายจวักของเตชินีผ่านฉลุย ภวัตบอกว่าเขาตื่นสาย เตชินีจึงเลือกมาส่งปิ่นโตให้กับชายหนุ่มเวลาแปดโมงเช้า ร่างอวบชะเง้อมองเข้าไปด้านใน ก่อนกดกริ่งสองครั้งแล้วยืนรอ ไม่นานนัก ร่างสูงใหญ่ของเจ้าของบ้านคนใหม่ ก็ก้าวออกมาในชุดเดียวกันกับเมื่อเย็นวาน ท่าทางหัวหูยุ่งเหยิงไม่เบา สงสัยคงเพิ่งตื่น ตายละ นี่หล่อนมาปลุกเขาเสียหรือเปล่าเนี่ย หญิงสาวเริ่มกังวลนิดๆ แต่เมื่อมองนาฬิกาที่ข้อมือ ก็ปลอบใจตัวเองว่านี่ก็สายแล้ว เขาคงไม่ว่าหล่อนหรอกนะ ที่มารบกวนเวลานอนของเขา ขอโทษค่ะ ฉันมากวนคุณหรือเปล่า หญิงสาวยิ้มให้คนที่ก้าวมาหยุดฝั่งตรงข้าม ขณะที่ร่างสูงไหวไหล่เบาๆทีหนึ่ง พร้อมกับไขกุญแจเปิดประตูรั้วให้หล่อนเข้าไป ไม่หรอก ผมตื่นพอดี เชิญเข้ามาก่อนสิ เขาผายมือให้หล่อน ร่างอวบที่ถือปิ่นโตก้าวเข้าไป ขณะที่ชายหนุ่มหับประตูเอาไว้ แล้วก้าวตามหญิงสาวไปพร้อมกัน เตชินีวางปิ่นโตลงบนโต๊ะหน้าโซฟา แล้วถือวิสาสะไปเปิดหน้าต่างตามความเคยชิน แต่เมื่อนึกขึ้นได้ว่า เวลานี้มีเขาเป็นเจ้าของบ้าน หญิงสาวก็ดึงมือหดกลับเข้าหาตัว แล้วหันมายิ้มแย้ให้คนที่ยืนมองอยู่ข้างหลัง ไม่เป็นไร สีหน้าคนพูดดูงัวเงียเล็กน้อย ก่อนจะยกมือขึ้นป้องปากแล้วหาวอดวอด ทำให้เจ้าของบ้านตัวจริงขมวดคิ้วนิ่วหน้า คุณนอนดึกหรือคะ ภวัตขยับเข้าไปทิ้งตัวนั่งบนโซฟา ขณะที่หญิงสาวถอยห่างออกมา เมื่ออีกฝ่ายก้าวเฉียดร่างหล่อนเข้าไป เขาเอนตัวนอนพร้อมกับคว้าหมอนมากอดแล้วหลับตาลง ฮึม ดึก ท่าทางของเขาเป็นไปอย่างสบายๆ จนหญิงสาวนิ่งอึ้ง เขาทำราวกับว่ารู้จักหล่อนมานานแสนนาน จะทำอะไรก็ได้ โดยไม่สนใจว่าหล่อนจะคิดอย่างไร แต่แล้วหล่อนจะคิดอะไรได้ ในเมื่อคนที่มากวนเขานั้น เป็นตัวหล่อนเอง เออ ดูท่าทางคุณจะง่วงมาก ถ้าอย่างนั้นฉันขอตัวกลับก่อนแล้วกันนะคะ ภวัตหลับตาเงียบๆ ทำให้คนพูดขมวดคิ้วอย่างอึดอัด นึกในใจว่าเขาจะตอบอะไรก็ไม่ตอบ จึงหมุนตัวเตรียมกลับ แต่แล้วก็ต้องชะงัก เมื่อเขาเอ่ยออกมาด้วยน้ำเสียงค่อนข้างแหบนิดๆว่า ช่วยทำความสะอาดบ้านให้หน่อยได้ไหม ผมจ้างนะ คิดเท่าไรก็ว่ามาได้เลย หญิงสาวหันไปมองคนพูด แต่พ่อเจ้าประคุณก็ยังหลับตาอยู่อย่างนั้น จนหญิงสาวชักไม่มั่นใจว่าเขาหลับหรือตื่น แล้วที่พูดออกมานั้น จริงจังหรือว่ากำลังละเมอกันแน่ เออ คุณพูดกับฉันใช่ไหม คนที่หลับตาอยู่บนโซฟาเปิดเปลือกตาขึ้น ดวงตาสีเข้มมองคนถาม ที่มีสีหน้าไม่แน่ใจอยู่ไม่กี่วินาที แล้วถอนหายใจยาว พร้อมกับขยับตัวลุกขึ้นนั่ง ไม่พูดกับคุณแล้วผมจะพูดกับใครได้ล่ะ คำตอบของภวัตทำเอาคนถามถึงกับเม้มปาก ดวงตากลมโตเผลอตวัดค้อนเขาขวับหนึ่ง ก่อนจะก้าวไปนั่งลงบนโซฟาตัวเล็ก แล้วมองเขาตรงๆ พร้อมคุยเรื่องเงินเงินทองทอง ถ้าคุณจะให้ทำความสะอาด ต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะ ว่าแต่จะให้ทำกี่วัน ชายหนุ่มทำท่าคิดอยู่ครู่หนึ่ง อาทิตย์ละครั้งก็แล้วกันครับ หญิงสาวพยักหน้ารับรู้ คำนวณในใจเงียบๆ อาทิตย์ละครั้งน่าจะเละไม่ใช่น้อย ว่าแต่เสื้อผ้าต้องซักด้วยหรือเปล่า แล้วเสื้อผ้าคุณล่ะ คุณต้องการให้ซักรีดด้วยไหม ถ้าด้วย ฉันจะได้คิดรวมกันเลย ชายหนุ่มมองคนถามแล้วพยักหน้าโดยไม่ต้องคิด ได้ก็ดีครับ เมื่อได้ยินเช่นนั้น หญิงสาวจึงก้มลงหยิบโทรศัพท์ออกมาคำนวณ ครู่หนึ่งก็เงยหน้าขึ้นมาบอกกับเขา ฉันคิดเหมารวมเลยแล้วกัน ทำความสะอาดรวมซักรีดเดือนละ ห้าพัน บาท คนฟังพยักหน้าโดยไม่ต้องคิดเยอะ ตกลง ตามนี้แล้วกัน ผมจะโอนเงินเข้าบัญชีให้คุณพร้อมค่าเช่าบ้าน หญิงสาวพยักหน้าอย่างพอใจ ดวงหน้าเจือยิ้มก่อนลุกขึ้นยืนแล้วบอก งั้นฉันขอตัวก่อนนะคะ ภวัตเหลือบตามองตามร่างอวบที่เดินจากไป เรียวปากที่ปิดสนิทกลับยกยิ้มขึ้นเล็กน้อย ก่อนปิดเรียบดังเดิม และล้มตัวลงนอน พร้อมเปลือกตาที่ปิดลง เผลอหลับไปอีกครั้งบนโซฟานั่นเอง